สวัสดีค่ะกุหลาบบ้านคุณนะคะ ตอนนี้6 โมงเย็นนะคะ เพิ่งกลับมาถึงบ้าน คิดถึงน้องๆเหลือเกินค่ะ เริ่มบานสวยงามแล้วนะคะ ตอนเย็นสีสันก็สวยนะ ไม่อยากให้ฝนตกเลยนะคะ เขาบอกว่าพรุ่งนี้วันมะรืนฝนจะตก ไม่อยากให้ตกเลยกำลังงามค่ะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ดูสิคะหลากสีเลยนะ แดงก็มาแล้ว เหลืองชมพูนะคะ ผสมผสานกันนะคะ แดงใบด่างค่ะ ดอกเล็กก็เริ่มมาแล้วนะคะ สีชมพูดอกเล็กๆนั่นแหละค่ะ เนี่ย หนึ่งสายพันธุ์สองสายพันธุ์สามสายพันธุ์สี่สายพันธุ์นะคะ สี่กษัตริย์เลยค่ะ เป็นไงคะ หนูชอบมากเลยอ่ะแบบเนี้ย มั่วๆแบบเนี้ย ดูได้ไม่เบื่อเลยนะคะเนี่ย ปุ๋ยหนูใส่เดือนละครั้งนะคะ ช่วงนี้ แล้วถ้าดอกมันใกล้จะเสร็จหนูจะใส่ปุ๋ยน้ำแล้วก็วิตามินนะคะลดอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ไม่ได้ใส่อะไรจริงๆเลยนะคะ ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรเลย ปุ๋ยเดือนละครั้งค่ะตอนนี้ เดี๋ยวใกล้ดอกจะเสร็จเนี่ยแหละค่ะ ถ้าดอกเสร็จก็ต้องตัดแต่งกิ่งแล้วจะต้องเติมปุ๋ยน้ำนะคะ น้ำก็ได้เม็ดก็ได้นะคะ สีม่วงนี่ก็กำลังบานนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปฝั่งโน้นนะคะ เอาแค่ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน แค่ฝั่งนี้นะคะ ดอกสวยนะคะ สวยสีสวยมาก น้องพาเลตนะคะ ต้นใหญ่เลี้ยงง่ายค่ะ ไม่ค่อยเป็นโรคเป็นภัยด้วยนะคะ ใบก็ไม่ร่วง แต่ก้านดอกมันจะยาวหน่อยแค่นั้นเอง ประมาณ50เซนได้ คือเลยไม้บรรทัดนั่นแหละค่ะเนี่ยก้านดอก แต่มันแข็งนะคะ ก้านดอกแข็งแรงไม่หักง่าย ก้านหนึ่งก็จะมี 3-4 ดอกเนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย 1 2 3 4 5นะคะ 3 5นั่นก็5เหมือนกัน ก็ประมาณ5ดอกนั่นแหละค่ะ ก้านหนึ่ง เนี่ยก้านจะยาวแบบเนี้ยเนี่ย ก้านยาว แนะนำเลยนะคะต้นนี้ สีสวยเสียอย่างเดียวไม่ค่อยหอมแค่นั้นเอง ทนแดดนะคะ ทนแดด คือรวมๆแล้วดีอะค่ะ นี่ดูก้านเนี้ย 3 4 5 6 ดอก อันนี้ ซาฮารานะคะ ซาฮารา89นะคะ จริงๆมันจะเป็นเหลืองเป็นส้มเป็นชมพูนะคะเนี่ย ปีที่แล้วดอกไวมาก อันนี้หลุยนะคะ เอ้ยไม่ใช่หลุย อีลูจูนะคะ <laughs> อีลูจู ใบมันสวย ใบมันด่างค่ะ ไม่ได้เป็นโรคนะคะ สายพันธุ์ของเขา อีลูจูนะคะ กุหลาบแดงใบด่าง ดอกไม่ใหญ่มาก สีแดงนะคะ อยู่มานานหลายปีแล้วค่ะ อยู่มานานหลายปี อันนี้ พันธุ์เดียวกับของเอเด้งนะคะ เอเด้งโรส อันนี้เป็นสีครีมนะคะ สีครีม สายพันธุ์เดียวกันกับต้นในกำแพงนั่นแหละค่ะเนี่ย แต่มันคนละสี ซื้อมาบ่อยนะคะ แต่ทำไมมันตายทุกทีอะมันไม่รอด อาซูมิโน่นะคะ สีชมพูอาซูมิโน่ ดอกเล็กนี่อาซูมิโน่นะคะ สวยเลยอะ พรุ่งนี้จะสวยมากกว่านี้นะคะ นี่ ชอบกันไหมแบบนี้ <laughs> ดู บ้านหนูเรียกแมงแคง จับแล้วก็เหม็นเขียวนะคะ เหม็นใส่มือเรานั่นแหละ แล้วก็นี่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ สีชมพู อันนี้น้องใหม่ไม่มีชื่อนะคะ ตอนซื้อเขาก็ไม่มีชื่ออยู่แล้ว โอ้ปีหน้าถ้างามทุกต้นนะ จะเป็นอะไรที่หนูมีความสุขมากเลยนะ มาเข้ามาข้างในกันค่ะ หนูจะเอาแค่โซนนี้ให้ดูนะคะ เนี่ยโซนนี้แหละ อ้าวมีม่วงนะคะ ม่วงเรายังอยู่นะ บานทนนะคะ ม่วงเรายังอยู่ ดอกไม่สวยหนูก็จะเด็ดทิ้งนะคะ ดอกไหนที่มันไม่สวย สมมติว่ามันจะร่วงแบบเนี้ย เนี่ย ก็จะเด็ด ถ้ามีเวลานะคะ <laughs> ไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่หนูก็ขยันของหนูนะคะ เนี่ย เด็ดทิ้งแบบนี้ เด็ดอย่างนี้นะคะ ไม่เอาเมล็ดมันไว้นะคะ ว่ามันใช้พลังงานเยอะ กว่ามันจะเอาพลังงานไปเลี้ยงดอกมันเนี่ย หนูเด็ดทิ้งนะคะ ไม่เคยว่าจะไปเอาลูกเอาอะไร ไม่เคยปลูกกุหลาบจากเมล็ดนะคะ ชมพูแถวนี้เห็นไหมคะ นี่แอบมุมอยู่นี่ สีม่วงสวยนะคะ ม่วงจริงๆ ม่วงได้ใจ เราเข้ามาข้างในบ้านแล้วนะ ตรงโคนต้นหนูส่องหมดแล้วนะคะ ทุกต้นก็เตรียมตัวแตกกิ่งกระโดงมาให้แล้วนะคะ เตรียมตัว แอบส่องแล้ว นี่คือด้านในนะคะ อันนี้ก็ได้มา2กิ่งแล้วค่ะ กิ่งกระโดงนะคะ ได้มา2กิ่งแล้วแต่ยังไม่ยาวมาก ประมาณ1ไม้บรรทัดเนี่ย1กิ่ง2กิ่งเนี่ยค่ะเนี่ย ยาวมาถึงนี่แหละ เนี่ยค่ะ ส่องตลอดนะคะ แล้วก็จับให้มันเข้ามาข้างใน กลัวมันออกนอกรั้ว มาดูอันนี้น้องใหม่นะคะ เพิ่งลงช่วงเดือนกุมภานะคะ ยังไม่เคยเห็นดอกนะคะ มาลุ้นกันว่าจะสวยงามอลามฉามแค่ไหนนะคะ เนี่ย เดี๋ยวแปะชื่อให้อีกทีนะคะ รอให้บานก่อน ส่วนอันนี้ก็ขึ้นชื่อเหลือเกิน เป็นดอกไม้ที่ ใครๆเขาก็ต้องปลูกต้องมีกันโรบินนะคะ ของโรซ่า โรซ่านี่คือสวนกุหลาบนะคะ ชื่อ สมมติว่าเดวิดออสตินอะไรประมาณนี้ อันนี้ของโรซ่าคือของญี่ปุ่นนะคะ ของญี่ปุ่น โรบิน สีส้ม มันจะส้มไหม อันนี้คือกิ่งใหม่นะคะ กิ่งกระโดง แดงมาเลย ได้มาแล้ว1กิ่งนะคะ 1กิ่ง งามๆกันเลยค่ะ นี่อยากได้นะคะ รู้สึกว่าจะสามีจ่ายหมดนะคะ แถวนี้ 4,700 เยนค่ะ <laughs> ตีเป็นเงินไทยก็1,000 กว่าบาทนะคะ แต่ละต้น อันนี้หนอนกินนะคะ เป็นใบแบบนี้ แสดงว่าจะมีหนอนเขียวๆกินใบข้างล่างอะ ตัวเล็กๆนะคะ เนี่ย นี่เห็นไหมคะถ้ามองหน้าตาเปล่า จะเห็นเนี่ย ถ้ามียาก็เอายาฉีด เด็ดทิ้งเลยก็ได้ค่ะ เด็ดทิ้งลงท่อนี่แหละ อันนี้คือหนอนนะคะหนอนตัวเขียวๆเล็กๆอ่ะ มันจะกินใบข้างล่างนะคะเด็ดทิ้งเลยค่ะ ไม่งั้นลามไปที่อื่นนะคะเนี่ยมีอีกเนี่ย นี่ค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ เหมือนตัวใบหม่อนนั่นแหละ เนี่ยเขียวๆเล็กๆเนี่ย เพราะว่าไม่ได้ฉีดยาเลยค่ะช่วงนี้ อันนี้สีนี้นะคะ อันนี้ของเดบาลุนะคะเนี่ยค่ะเดบาลุ อันนี้กุหลาบฝรั่งเศสนะคะ เดบาลุ สามต้นนี้ มาดูนะคะยังไม่เคยเห็นสี ส่วนต้นนี้คู่บ้านของเราคู่บ้านคู่เมืองของเรา นี่ ก็สวยงามให้ทุกปีนะคะ อลังการ นี่ถ้าพรุ่งนี้ฝนตกเนี่ยโอ้โหเสียดายมากเลยนะคะ นี่ ปีหน้าถ้ามันโตนะคะกิ่งมันต้องขึ้นมานี่แน่เลย อันนี้ก็ดอกใหญ่สวยนะคะตัดไป2 ดอกแล้วนะคะปักเจกันค่ะ ใหญ่มากแล้วก็สวยหอมค่ะนี่ เดี๋ยวค่อยดูฝั่งโน้นนะคะ เอาแค่ฝั่งนี้ก่อนว่าเดี๋ยวมันจะยาวไป มันจะยาวไป ฝั่งนี้ทั้งนอกและในสวนนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ นี่6 โมงกว่า ถุงขยะนั้นต้องมีตลอดนะคะ เพราะว่าต้องเด็ดใบที่มันไม่สวยหรือว่าดอกที่มันไม่สวยทิ้งนะคะ ต้องเด็ดกันทุกวัน โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ